สวัสดีค่ะ มาพ้อกันในช่องไฮไลท์โมเมนต์พลัดถิ่นต่างแดน มื้อนี้จะมาอวดผักมื้อนี้ ผักเริ่มงอกแล้วพี่น้อง เพราะปลูกได้กี่มื้อแล้วฮะ ยังบ่ถึงอาทิตย์เนาะ ที่ว่าสาวโคราชลงวิดีโอไปประมาณ 5 มื้อเนาะ 4-5 มื้อนี่แหละ ก็เลยจะมาอวดกำลังขึ้น ผักคะน้าขึ้นดีๆ ตอนแรกว่าผักคะน้าจะขึ้นยากกว่า บัดผักคะน้าขึ้นก่อนเขา แล้วมื้อนี้สาวโคราชมีเรื่องจะเล่า ไปโรงเรียนแล้วสาวโคราชแน่นหน้าอก มื้อนี้ไปเรียนโรงเรียน เพราะเขาแบ่งสองมื้อเปลี่ยนคนละครึ่งห้อง พอประมาณจะสอบเว้าวิชานอตใกล้เที่ยงนั่นล่ะ สาวโคราชหายใจบ่ออก มันแน่นหน้าอก แล้วก็มันคือหายใจบ่ทั่ว แล้วหายใจแล้วมันเจ็บหน้าอกแหม ก็เลยลาครู ครูก็เป็นห่วง บ่อยากให้ย่างกลับ อยากอีโทรรถฉุกเฉินมาให้สาวโคราช สาวโคราชก็คือว่า เพราะว่าสาวโคราชเคยมีประสบการณ์การที่ว่าไปหาหมออยู่เมืองนอก อยู่สวีเดน ตอนนั้นเป็นแบบตี 3 ตี 4 ไปโรงพยาบาลไปนอนแบบปวดท้อง ปวดแบบทรมานจนแบบปวดจนหายใจบ่ออก สรุปหมอต้องรอให้หมอเขาว่าง หมอนั่นมาประมาณ 8 โมง ก็นอนรอแต่พู้นล่ะจนกระทั่งเกือบเที่ยงหมอมา ทั้งล้วงฮูดาก ทั้งช่องคลอด ก็ว่าบ่เจออิหยัง ก็เลยสาวโคราชก็อาการดีขึ้น เลยบอกให้กลับบ้าน บอกว่าถ้ามันเจ็บใหม่ค่อยมาใหม่ ยาเม็ดเดียวก็บ่ให้ นั่นล่ะสาวโคราชจำได้ ไปหาหมออยู่สวีเดนสองครั้ง อีเป็นสไตล์เดียวกัน บ่ให้ยา บ่อยากให้มาก็ให้นอนทรมานซั่นล่ะ จนอาการดีขึ้นก็ให้เรากลับบ้าน แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งคือน้องจะคลอด ไปโรงพยาบาลช่องคลอดเปิด 4 เซน หมอให้กลับมาบ้าน บอกว่าให้ช่องคลอดยังบ่เปิดหลาย ให้เปิดหลายกว่านี้ค่อยกลับมาใหม่ แล้วเบิ่งขนาดนั้นนะ หมอบ้านเขาเฮ็ดให้เราบ่อยากไปหาหมออะค่ะ มื้อนี้พอไปถึงไอ้วันสอบแล้ว เราว่าซั่นเจ็บหน้าอก หายใจบ่ออก เราก็เว้าภาษานอตบ่เก่งเนาะค่ะ ว่ามันเจ็บในหัวใจไหมคะ เวลาหายใจแต่มันเจ็บปี๊บในหัวใจ มันหายใจบ่ทั่วท้องแล้วมันแน่น เรารู้สึกว่าเป็นบ่อยค่ะ นั่นล่ะหมอ ไอ้ครูก็บ่อยากให้ปล่อยให้สาวโคราชย่างกลับมาค่ะ ครูอีโทรรถฉุกเฉินให้ สาวโคราชคิดว่า ถ้ารถฉุกเฉินมา สามีบ่ได้ไปนำ เราสิเว้าแบบใด เพราะเราก็สื่อสาร ขนาดผัวเรายังเว้าบ่ถูกจั่งซี้ค่ะ เว้าภาษาศัพท์อาการของเราบ่ถูกจั่งซี้ค่ะ ก็เลยว่าบ่เป็นหยัง ซั้นกลับไปบ้านได้ เพราะซั้นย่างไปก็ ซั้นก็ค่อยย่างไป แล้วสาวโคราชมาถึงบ้านแล้วมันเพลียค่ะ สาวโคราชก็เลยกินดื่มน้ำดื่มหยัง แล้วสาวโคราชไปนอนพักผ่อนในห้องนอนแล้วมันดีขึ้น แล้วครูโทรมา เพิ่งเห็นข้อความเมื่อกี้ เพิ่งตอบข้อความไป ครูโทรมาหาสาย ครูแบบเพิ่นใส่ใจ ครูของสาวโคราชนะคะ เพิ่นใส่ใจดี แม้กระทั่งการที่ว่าสาวโคราชมาไปเรียนครั้งแรกก็ได้ครูดี สาวโคราชขึ้นมาชั้นที่สอง ก็ครูเก่าตามมาสอน ลาวเป็นคนที่อายุ 30 กว่านี่แหละ แต่ว่าลาวเป็นคนใส่ใจ ใส่ใจการสอน ใส่ใจการ การเว้าแล้วเราเข้าใจความหมายว่าสาวโคราชจะสื่อสารอิหยัง ถึงภาษาเราบ่ได้แต่เพิ่นเข้าใจว่าเราจะสื่อสารอิหยังค่ะ นั่นล่ะ เว้าหลายจะอวดผัก จะอวดผักเด้อค่ะ เบิ่งผักคะน้า เบิ่งผักคะน้าสาวโคราช ตอนแรกดินกระถางอันนี้สาวโคราชจะซื้อมา แรกมันเป็นพริก ที่จริงมันปลูกต้นไม้แล้วสามีเขาเอาสไตล์เขาแพงเลยค่ะ เกือบเป็นพันโครนพุ้นเด้นี่ค่ะ กระถางเดียวนี่ ปีที่แล้วพริกมันงาม สาวโคราชเลยย้ายพริกมาใส่ในนี่แล้วไว้ในบ้าน เพราะว่ามันเข้าหน้าหิมะพอดี ผลสุดท้ายก็ได้ปลูกพริกได้เบิ่งใบ 2 ปีบ่ได้กิน นี่คะน้าเด้อค่ะ ขึ้นบักหลายค่ะ ขึ้นดีพร้อม ไปเบิ่งผักบุ้ง ผักบุ้งสาวโคราชงอกเมื่อวานนี่ ก็เลยเอาผ้าออก นี่ค่ะ เบิ่ง งอกแทบทุกเม็ดคือกัน ผักบุ้ง อันนี้ผักชีป้อมค่ะ กำลังขึ้น สาวโคราชมาเปิดผักกระดาษทิชชู่ กำลังงอกค่ะ กำลังงอก นี่ผักชี บ้านสาวโคราชเอิ้นผักชีใบป้อม บ่แม่นผักชีลาว นี่ผักคะน้า ผักคะน้าซองหนึ่งได้นี่แหละ แต่ว่าพวกอันนี้ ผักชีลาวยังบ่ขึ้นอยู่ค่ะ ผักชีลาว ยังบ่งอก ยังบ่หยังอยู่ นั่นผักกาดหินน้องมาให้ น้องเอิ้นว่าผักกาดหิน แต่สาวโคราชบ่ฮู้ว่าเอิ้นอิหยัง อันนี้ใบกะเพรายังบ่ขึ้น คือจะเป็นใบแมงลักกำลังขึ้นค่ะ ใบแมงลักกำลังขึ้น อันนี้สาวโคราชบ่มีกระถางเลยแบ่งใบกะเพราฝั่งนี้ อันนี้ใบแมงลัก อันนี้ใบโหระพายังบ่งอกอยู่ค่ะ เออ กำลังงอก กำลังงอก กำลังงอกใบโหระพา อันนี้หัวหอม หัวหอมแขก สาวโคราชมาเสียบไว้ แต่ว่าน้องให้กระป๋องมาหลายอยู่ค่ะ นี่กระป๋อง แต่ว่าดินสาวโคราชปลูกแค่นี้ก่อน ว่าบ่แน่ใจว่ามันจะทันฝนทันหยังบ่ เพราะว่ามันหน้าร้อนมันมาช้านะคะ นี่ค่ะ ผักชีลาวก็ขึ้นช้า ยังบ่งอกอยู่ผักชีลาว เออ อันนี้กำลังงอกค่ะ ผักชีป้อม นี่ผักบุ้งค่ะ โอ้ย ร้อนค่ะ สาวโคราชเข้ามาในบ้านละ ไอ้รดน้ำผักเพิ่งแล้ว สาวโคราชเลยเข้ามาในบ้าน ก็นั่นแหละค่ะว่า ไอ้สาว ขอโทษด้วยค่ะ ใส่ด้าน ใส่เสื้อกล้าม เพราะว่าจั่งซี้แหละค่ะว่าสาวโคราชอยู่บ้านใส่เสื้อกล้าม มันร้อนค่ะ ร้อนแฮง อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ร้อน ก็แต่งตัวบ่สุภาพเพราะว่าสาวโคราชจะอาบน้ำมันก็เลยร้อน ถอดเสื้อแขนยาวออกเมื่อกี้นี่ ก็นั่นแหละค่ะผักสาวโคราชได้ปลูกแค่นั้นล่ะพอได้ปลูกนำเขามันบ่ทันแดดปีนี้มันแดดมันมาช้าค่ะหน้าร้อน ตอนนี้ก็ร้อนคักอยู่เดะสามี ชวนออกไปกินข้าวข้างนอกสาวโคราชขี้คร้านไปแบบอากาศมันบ่ดีนำอะค่ะก็เลยปล่อยให้เลาคนเดียวเพราะสาวโคราชบ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยังกิน สาวโคราชมีเมื่อวานนี้ไปร้านค้าซื้อข้าวโพดมานั่นล่ะค่ะสาวโคราชเลยทอด แล้วก็กินไปแล้วล่ะกับบักม่วง กินบักม่วงนั่นเพราะว่า เฮ็ดแค่นั้นล่ะค่ะบ่เฮ็ดหยังหลายดอกเปิด ประตูหลังบ้านเสียงรถแล่นเพราะว่าบ้านสาวโคราชไอ้อพาร์ตเมนต์สาวโคราชอยู่ในเมืองค่ะ ถ้าว่าเป็นหน้าร้อนสิเป็นจั่งซี้ล่ะถ้าว่าหน้าหนาวเงียบกริบ <laughs> เพราะช่วงนี้เขาโคโรนาไอ้เมืองที่สาวโคราชอยู่เขาเปิดอะค่ะ มื้อนี้ไปโรงเรียนเขาก็มาตรวจโคโรนา เขามาตรวจที่โรงเรียนค่ะพวกที่ไปเขามาตรวจให้ ก็ผ่าน ว่าเขาแย่จมูกไปแล้วก็ รอผล15นาทีคือโอเคบ่เป็น บ่ติด ก็โอเคก็เฮารู้มันก็ดีอะค่ะนั่นล่ะสาวโคราชก็มาทักมาทาย มาอวดผักก็ บ่มีหยังมาอวด <laughs> ก็หวังว่าทุกคน มีความสุขกับหน้าร้อนนะคะไอ้ ฝั่งยุโรปทั้งหลายประเทศไทยคือจะร้อนคักร้อนแน่ขนาดเราอยู่ยุโรปเรา แค่20 30นี่ยังร้อนแรงแล้วเนาะค่ะนั่นล่ะเบิ่งสาวโคราชหน้าร้อนไปย่างตากแดดมาหน้าแหลกบัดแล้วทั้งขี่มอไซค์อิหยัง เริ่มลอกคราบแล้วลอกคราบเป็นสีดำแล้ว ก็ขอให้ทุกผู้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆงามๆจะให้สาวโคราชพอมีกำลังใจได้ทำคลิป ได้2 3 4คอมเมนต์ได้ขึ้นมาอาทิตย์ละ เยอะหนึ่งหลังคาสาวโคราชก็ดีใจแก็บตายล่ะ ก็เขาบ่ได้เป็นที่จุดสนใจอิหยังเนาะค่ะก็บ่รู้ว่าแต่ก็ว่าได้รับกำลังใจพี่น้องทุกคนสาวโคราชก็ดีใจแล้วค่ะก็ขอบคุณค่ะ